สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆกับดิน Pacharapapon นะครับ เมื่อวานนี้ดินพูดถึง9เทพและเปิดภาพตอนที่แสดงเป็นเทพกับภาพล่าสุดนะครับ แล้วก็ข้อมูลสั้นๆว่าปัจจุบันทำอะไรกันอยู่ คุณผู้ชมย้อนไปดูได้ วันนี้ยังอยู่กับเรื่องมณีนพเก้านะครับ เพราะว่าคุณผู้ชมก็สอบถามมาอ้าวนาคีล่ะ แสงสุรีล่ะ คู่ขวัญจากละครเรื่องมณีนพเก้านะครับ และเดี๋ยวพูดถึงเทพสังวาลก็มีแสงสุรีนาคีด้วยนะครับอานาคีในเวอร์ชั่นนั้นนะครับมณีนพเก้า 2539 นะครับ ก็คือพี่ตวงสาวิกา กาญจนมาศคนนี้ นะครับ ซึ่งตอนนั้นโอ้ดินเชื่อว่าเป็นนางเอกเป็นพระธิดานะครับ จากจักรวาลสามเศียรจากละครพื้นบ้านที่จดจำและหลายคนจำเธอได้ คุณผู้ชมชอบบทบาทจากเรื่องไหนนะครับ มาคุยกันตอนนั้นก็มีแบบงานละครที่ไม่ใช่ละครพื้นบ้านด้วย ละครพื้นบ้านที่ดินชอบตอนนี้ ก็นี่แหละมณีนพเก้าคือที่สุดละอาน้ำใจแม่ด้วยนะครับ พี่ตวงสาวิกาเนี่ยรับบทนาคีนะครับมณีนพเก้าจากตอนนั้นมาถึงตอนนี้ผ่านมา 25 ปีแล้วนะครับ มาดูภาพล่าสุดของพี่ตวงสาวิกาหน่อย นี่ภาพล่าสุดยังสวยอยู่เลยอ่ะ คือสวยยิ่งสวยขึ้นนะในความรู้สึกดินนะ แล้วสิ่งหนึ่งที่ดินเห็นนะครับ คือปีนี้เนี่ยพี่ตวงจะอายุ 40 ปีบริบูรณ์นะคุณผู้ชม 19 มิถุนายน 2524 คือวันเกิดของพี่ตวง เพราะฉะนั้นปีนี้อายุ 40 ปีบริบูรณ์นะ แล้วดูแบบดินว่าเขาสะท้อนเรื่องการดูแลสุขภาพแบบได้ดีมากเลย นะครับเนี่ยยิ่งดูภาพเทียบกันแล้วอะภาพตอนนั้นกับภาพแทบไม่ ดินว่าเขาสวยขึ้นอะจากที่สวยแล้วสวยขึ้น นะครับนี่คือพี่ตวงสาวิกากับบทนาคี มีนาคีแล้วก็ต้องมีแสงสุรีนะครับ แสงสุรีก็รับบทโดยพี่ป้อมสุรจิตบุญญานนท์คนนี้นะครับ นี่พี่ป้อมสุรจิตในปัจจุบันก็ยังเห็นอยู่นะครับ ก็เป็นท่านอำมาตย์อย่างล่าสุดเนี่ยก็ในเรื่องพระสุทนมโนรา นะนี่ นะก็เขาก็เป็นคู่ขวัญกันในเรื่องมณีนพเก้าจริงๆดีนะรู้สึกว่าเขาน่าจะคู่กัน แต่ว่าท้ายที่สุดนะครับ ไม่ได้คู่กันนะคุณผู้ชม คือเขาแบบผจญภัยร่วมทุกข์ร่วมสุขช่วยเหลือกันมาเยอะมากๆตั้งแต่เด็กเลยนะ แต่สุดท้ายเขาไม่ได้คู่กันคุณผู้ชม คือแสงสุรีเนี่ยก็รักนาคี นาคีก็รักแสงสุรี แต่ว่าเขามีทิฐิแล้วก็ เหมือนเขา ไม่ยอมวางมันลงอ่ะเหมือนเขางอนนะแสงสุรีสุดท้ายก็เลยเหมือนแบบ ถ้าได้ไปดูนะ คือเหมือนแบบตัดแบบไม่มีเยื่อใยยังไงไม่รู้เหมือนบอกจะตัดก็ตัดดื้อๆเลยทั้งที่แบบตัวเองรักมากเลยนะ ก็คือ ไม่รู้จะไปจมปลักกับอดีตทำไม <laughs> ก็เลยไป คบหากับพระธิดารัตนาวดีนะครับ ส่วนนาคีก็ขอไปผจญภัยในป่าต่อ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไปเจอกับมณีแดงตัวร้ายแบบร้ายมากๆนี่แหละนะครับ ก็ขอร่วมเดินทางไปด้วย คือตัวมณีแดงไปขอ ขอร่วมเดินทางกับนาคีนาคีก็ให้และสุดท้ายอันนี้ดินคิดเองนะคิดว่าเขาก็ได้กันแหละนะน่าจะเป็นคู่กันเพราะฉะนั้นคือแสงสุรีกับนาคีในตำนานคือไอ้ที่ดินเล่าเนี่ยมันมาจบตอนท้ายสุดเลยนะก่อนหน้านี้คือ <laughs> มันน่าจะเป็นนาคีกับแสงสุรีอ่ะคุณผู้ชม นะอ่ะพี่ตวงสาวิกา กาญจนมาศนะครับจริงๆแล้วก็หายไปจากวงการบันเทิงช่วงใหญ่เลยแหละหลายปีนะครับใครที่ติดตามละครพื้นบ้านก็จะเอ๊ะหายไปไหนหรือว่าเป็นแฟนๆละครของเขานะครับประมาณสักปี61ก็เริ่มจะได้เห็นข่าวพี่ตวงสาวิกาอีกรอบหนึ่งนะครับก็กลับมาคือเขาหายไปเป็นแอร์โฮสเตส พอกลับมาจากปี61มา64คุณผู้ชมลองไปไล่ดูโอ้โห ผลงานในวงการบันเทิงเนี่ยเยอะนะครับละครซีรีส์ภาพยนตร์อย่างล่าสุดที่ออกอากาศอยู่ก็จะเป็นดงพญาเย็น แล้วเดี๋ยวมีอะไรภาพยนตร์อีก สัญญา นาคีหรือสัญญาพญานาคอะไรสักอย่างนึงเกี่ยวกับพญานาคอ่ะแล้วก็ มีเรื่องไหของผีมีอีกหลายเรื่องคุณผู้ชมเยอะมากเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ชื่นชอบพี่ตวงสาวิกาอยากพูดถึงยังไงบ้างก็ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ทีนี้อีกนิดนึงคุณผู้ชมก่อนที่จะจบคลิป จะเปรียบเทียบอีกนิดนึงนะครับเรื่องมณีนพเก้ากับเทพสังวาลเพราะว่ามีแสงสุรีกับนาคีเหมือนกันนะครับนี่เป็นภาพเทียบแสงสุรีกับนาคีจาก2เรื่องนะครับแต่ต้องบอกว่านาคีในมณีนพเก้าเนี่ยเป็นลูกขององค์มหาเทพกับแม่เฒ่าในนครกลางหาวนะครับส่วนนาคีจากเทพสังวาลเนี่ย แสดงโดยน้องมายทานทาราเนี่ยเขาเป็นพญานาคจริงๆนะ มันก็มีความต่างกันอยู่แล้วก็จุดจบเนี่ยก็ต่างกันเพราะว่าจุดจบเนี่ยของเทพสังวาลเนี่ยมณีแดงตายนะครับแล้วก็มีลูกกับรัตนาวดีนะคือในมณีนพเก้าอ่ะมณีแดงก็อยากจะได้รักจากรัตนาวดีแต่ก็ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นในเทพสังวาลเนี่ยได้แล้วมีลูกด้วยนะครับส่วน แสงสุรีนะครับก็ได้บอกรักกับนาคีแต่ว่านาคีก็เหมือนกับขอไปโลดแล่นก่อนนะก็เป็นกลายเป็นพญานาคลงน้ำไปแสงสุรีเขาเหมือนแบบจะยังรออยู่นั่นเป็นความต่างของความรักที่ต่างกันด้วยชื่อเหมือนกันมีอัญมณีมีสังวาลมีแบบอาวุธที่เหมือนกันการดำเนินเรื่องที่คล้ายกันแต่ว่ามันก็มีความต่างบางจุดก็ดูเหมือนจะเป๊ะๆเลยแต่บางจุดก็มีความต่างอยู่นะครับนี่คือ2เรื่องที่เกิดขึ้นและส่วนตัวดินก็ยังย้ำนะครับว่าถ้ามีการนำกลับมาทำใหม่ดินก็ยังอยากให้เป็นมณีนพเก้าอยู่เพราะรู้สึกว่ามันกลมกล่อมมากแล้วก็ผู้ชมดูนี่สิครับ คือพอได้ไปดูย้ำๆซ้ำๆเนี่ย รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยความหลากหลายของชุดของอะไรหลายๆอย่างมันก็มีมาแล้วนะครับอย่างมณีนพเก้าเนี่ยดูชุดแล้วเนี่ยนี่ก็จะนึกถึงอารมณ์แบบกรีกโรมันอย่างนั้นนะ ดูชุดดิมันไม่ได้มีความเป็นไทยจ๋าเลยนะชุดตอนนั้นน่ะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชุดของตัวเอกนะครับหรือว่า ข้าทาสบริวารอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบนี้หมดเลยอ่ะออกแนวแบบเป็นเทพๆอ่ะ เป็นชุดอย่างนี้หมดเลย แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกแบบขาดตายยังไงกับรู้สึกว่ามันสนุกด้วยซ้ำไปแล้วก็การที่ตัวละครปลอมตัวเป็นหญิงหรืออะไรก็มีตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ มีแล้ว นะ เห็นว่าพอนึกย้อนไปลองไปไล่ดูจริงๆแล้วอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีมาอยู่แล้วนี่นาเพียงแต่ว่าของปัจจุบัน หลายๆเรื่องนะครับเราอาจจะไม่คุ้นแต่ว่า จากพระสุทนมโนราเนี่ยดินว่ามัน ลงตัวมากๆลงตัวแล้วก็กลมกล่อมนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีละครแบบนำกลับมาทำใหม่จริงๆอ่ะ เสียงชมที่เยอะที่สุดเท่าที่ดินเห็นนะครับ คือพระสุทนมโนราและส่วนตัวดินชมด้วยเยอะจริงๆเยอะจริงๆจะบอกมีที่ติคือดินไม่เห็นอะไม่เห็นจริงๆ คือมันกลมกล่อมมันพอดีอะ มัน มีความเป็นเดิมๆอยู่มีสิ่งใหม่มีตัวละครใหม่มีเทคนิคมีอะไรแต่ว่ามันพอดีอะในความรู้สึกดินนะครับ อ่ะพูดนอกเรื่องมาแต่ว่านั่นแหละมันรวมๆมันคือ ละครพื้นบ้านนะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแล้วก็มาแสดงความเห็นคุยกันได้นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะพี่ตวงสาวิกา กาญจนมาศอีกหนึ่งนักแสดงคุณภาพที่ตอนนี้กลับมาแล้วและดิน ก็ อยากเห็นครับอยากเห็นถ้าเกิดวันหนึ่งมีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกับจักรวาลสามเศียรอีกรอติดตามนะครับวันนี้ดินไปแล้วนะครับสวัสดีครับ